เหลือใจผัวทำไมเป็นเจ้า
สวัสดีครับ ซุ้มนี้กำลังสนุกกันเลยนะครับ
จะอยู่ที่เรา เห็นเจ้ามันไปเฝ้าลูกตา
ว่าไปว่าไป
โอ้มีแก้นพร้อม
ขอบคุณท่านที่มาช่วยสร้างสีสันนะคะ
พ่อเป็นยังไงต้น
นะครับฮะ
พ่อเป็นยังไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นหรอ
เดี๋ยวก็ไปหาโปรเจคเตอร์ใหม่อยู่
แม่ยี่แม่
คนน่ะตัวนี้บ่ติดแม่นบ่นี่
บ่รู้คือกันไปไปโลด
พี่จ๋าคงมีเสน่
อ้าว
หา
โยโย
คงจะเป็นหนึ่งในชายไทย ที่หล่อกว่าใครไม่แพ้คนวัยรุ่น ได้เป็นแฟนของแฟนอบอุ่น เพียงพ่อพระคุณก็นับว่าเป็นบุญตา ถ้าได้มาเป็นพ่อบ้าน พี่ขอสำราญการบ้านทุกเวลา
อ่า
ทุกสิ่งน้องคงเบาลง
เบิ่งซุ่มนี้ครับ
การงานทุกอย่างพี่คงคงมา อนาคตคงก้าวหน้า ถ้าได้พี่ยาจะเป็นคู่คว้าของเรือน
น้องอายสามารถก็มีเสน่ห์
อ๋อ ได้ได้ครับ
ค่ะท่านที่ปรึกษานายกนะคะมาช่วยสร้างสีสัน
ลูกซื้อจังไหนก็ลูก
ฟุกครับ
ค่ะ แล้วเราก็จะ
ฮะ
ฟลุ๊คพงศธรครับ
เดินไปเดินมาแถวนี้นะคะ
โอ้
ครับ
ดาวลุงบ่
ครับ
สาวใหญ่อยู่พี่สาวหน่อยอยู่หมดแรกค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่า ต่อไปก็เป็นเพลงช้าๆสักหน่อยเดี๋ยวเออ
โอ้แล้วครับ ว่าจะติดลิขสิทธิ์หรือบ่ติด คลิปนี้ก็สิลงคือเก่าแต่ว่า
ไปเรื่อยๆเออไม่ไม่เอาไม่แล้วเด้อมา
แต่ว่า สิไปแจมกับเพิ่นอยู่
แต่ละหมู่บ้านขายของครับนะครับเอาของประจำหมู่บ้านมาขายนะครับพี่น้อง
แม่นเขามีประชันกันพร้อมเด้
เออแมนแมน
ประชันตำบักหุ่งอิหยังอ่ะ
หมู่แรกเดี๋ยวช่วงบ่ายเพิ่นสิเพิ่นสิเพิ่นสิตำมานี่ตำเข่า
ตำเขา
ตำเข่าประกวดกันตำเข่าแมน
ประกวดตำเขา อ่า
ผู้อำนวยการโรงเรียนประชา
พี่น้อง
โอ้
นะครับที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่นะครับในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ ซึ่งพี่น้องชุมชนตำบลหลักนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์และความเมตตาจากท่านนะครับ
นี่สิเป็นเวทีนะครับเวที
ในการจัดกิจกรรมนะครับ เพื่อเป็นนาเป็นตาและเป็นโชว์นะครับ ของตำบลลีลามเฮานะครับ ว่าพี่น้องชุมชนตำบลลีลามนะครับ แต่ละหมู่บ้านนะครับมีของดีเอียงแน่นะครับแต่ว่าก็ได้เห็นแล้วล่ะนะครับพี่น้องนะครับ
โอ้แสดงว่า อันนี้เป็นเป็นเป็นอันนี้แม่นบ่นี่
แต่ละหมู่บ้านมีของดีของเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับบ่ว่าจะเป็นขนมนมเนยนะครับบ่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์
เขาเอิ้นว่า เป็นของแต่ละหมู่บ้านแมันบ่ ต้นลำดวนนะ
บ่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ด่านสิ่งทอนะครับบ่ว่าจะเป็น
อันนี้ลำดวนแดงนะครับ
ลำดวนแดงบ่
ผลิตภัณฑ์นะครับด้าน
มีลำดวนแดงอีกบ่
ต้นลำดวนแดงมีต้นเดียวในประเทศไทยนี่
การเกษตรนะครับผลิตภัณฑ์ นะครับที่พี่น้องเข้า
ฮะ
นี่
ในชุมชนตำบลดิลัม
ต้นลำดวนแดง
วิสาหกิจชุมชน
นี่บ่
ต้นเดียวในประเทศไทย
นะครับแต่ละหมู่บ้านนะครับได้ออกมาโชว์ให้พี่ให้
ครับต้นนี้แหละ
เอา
น้องเข้านะครับ
เอาไป
นอกนั้นมีแต่
มาชมนะ
ได้บ่นี่
ต้นลำดวนลำดวนเหลืองเด้
ครับบ่ว่า จะเป็นท่านกำนันสมบูรณ์ปราณ
เอาบ่
แมน
สุขนะครับ
คือว่าคือว่าเป็นลำดวนแดง
อดีต นะครับกำนันตำบลดิลัมนะครับที่
อันนี้ครับผมอันนี้ต้นลำดวนแดงมันปะครับ
สวัสดีครับ
เอาละพี่อะ
คือยังว่ามีต้นเดียวในประเทศไทยบ่ครับแม่นบ่
ครับสำหรับต้นลำต้นแดงนะครับตัวนี้นะครับ มีต้นเดียวในประเทศไทยนะครับเพราะว่า
โอ้
เพิ่นสิมาต้อนมาต่อจริง หรือว่าจนเพิ่นเฉาไปเพิ่นละ
อ่า
อ๋อ
เพิ่นสิออก ผู้ที่มานะครับ
นี่ครับ
มาทำนะครับ ต่อไปแล้วนะครับ ดอกลำดวนออกจากหมองนี้ไปก็จะเป็นสีเหลืองนวลคือเก่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ
อ๋อ
เพิ่นก็ได้พยายามนะครับ ตัดต่อกิ่งเพื่อแปลงพันธุ์นะครับ
อ๋อ นี่ไง
อืม
แต่ว่าเมื่อเอาไปแล้วนะครับเพิ่นไปปลูกนะครับ มันก็บ่เกิดดอกสีแดง
มันก็ว่าเป็นแดงคือเขา
มันก็บ่แดง
ครับบ่เป็นแดงคือเรา
เป็นเหลืองคือเขาแสดงว่า
ก็เหลืองคือเก่า
แสดงว่ามีแต่ต้นเดียวที่เป็นสีแดง
ครับมีตัวเดียวจะเป็นสีแดง
บ่สามารถที่ไปต่อให้มันเป็นสีแดงได้
ถ้าแม่นเอาออกจากนี้ไปบ่แดงครับ
ก็เป็นเหลืองเป็นเหลืองคือเขา
จะเป็นเหลืองนวลครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ในจังหวัดศรีสะเกษและในประเทศไทยนี่ล่ะมีหมองเดียวนะครับ
อ่า มีต้นเดียวเนี่ย
เจ้าสิมาต่อจริง เจ้าสิมาทาบจริง เจ้าสิมาเอาไปปลูก ก็เป็นสีเหลืองที่เรา
อ่า
อืมอัศจรรย์เนาะ
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็เลยว่า
เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้มีไผมี
นี่คืออัตลักษณ์นะครับเอกลักษณ์ของชุมชนตำบลลีลามเฮา
สองต้นเพิ่นมีต้นเดียวนี่ล่ะ
อ่ะเราอย่างงี้
นะครับที่
อย่างงี้มีต้นเดียวในประเทศไทยเลย
จัดกิจกรรมขึ้นนะครับ
แม่น
เป็นต้นเดียวนะ ของจังหวัดนะครับเป็นเดียวของประเทศ
ที่ออกสีแดงบ่ อ๋อ นี่เป็นจังหวัด
นะครับ ถึงแม้ว่าเพิ่นจะเอาไปปลูกที่อื่น
สีแดงคือมีต้นเดียวในประเทศไทยแต่มีจังหวัดศรีสะเกษอย่างเดียว
ก็จะมีสีเหลืองนวลที่เรานะครับก็บ่ฮู้ว่าที่มองนี้มันเป็นจังไดดอก
ปาด สุดยอดเลย
นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
อันนี้เรา
เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งเดียวนะครับ ที่พี่น้องชุมชนตำบลลีลามเฮานะครับ เป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของชุมชนตำบลลีลามนะครับที่
อ๋อ
สร้างชื่อเสียงให้กับพี่น้องนะครับ พี่น้องอย่างว่าเป็นกระต้นจังสีลาแต่ก่อนสิเป็นภูมิบักย่ามเลยเพิ่นมาตอนจริงเพิ่นมาภาพจริงนะครับ
แล้วแล้วนี่แหละ
เพื่อที่เอาไปช่ำ
แล้วเขาจะมานี่เขาจะมาจากมาไหนโรงเรียนบอก
สุดท้ายแล้วเพิ่นเอาไปปลูก ก็เป็นดอกเหลืองคือเก่า
อบต
บ่ดอกแดงด้วยตัวนี้นะครับ ตอนนี้นะครับกำลังออกตูมนะครับ ออกสีแดงๆนะครับตูมมันนะนะครับ
ไหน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 เอ้ยนี่ไง
เห็นดอกไป
อ่า
ครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ๋อนี่ไง
ออกตูมแล้วนะ
นี่นี่
เห็นแล้วนี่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 
ครับ ดอก
ตูมเนี่ยบ่ครับ
ครับผม
ตุ้มตุ่ม
สีบ่ออกเหลืองนะครับ ออกสีแดงๆนะครับ
อ่า
ถ้าเป็นดอกเต็มที่นะครับ มันจะเป็นแดงผสมเหลืองนะครับ
ดอกลำดวน
อืม
เป็นครับดอกลำดวนแดงนะครับจะเป็นลักษณะนั้นแหละแบบสีประเทศไทยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้ความสนใจนะครับ
อืม
ก็มาดูมาชมนะครับ ดอกลำดวนแดงของตำบลลีลานะครับ
อืม
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ขอบคุณข้อมูลนะครับผม
ครับ
ครับ
เป็นเก็บความรู้
ขอบคุณที่ให้ความรู้
ครับขอบคุณ
นะครับ
นะครับขอบคุณที่ให้ความรู้
พี่น้องนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับ ที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ จากจาก
เอาไปใช้ต่อไปดิ
สื่อสินค้าสื่อผลิตภัณฑ์นะครับของพี่น้อง
โอ้ไปดอกดวงนี่เหรอบ่
อ่า
ชุมชนตำบลอีลำเฮานะครับ
โอ้ผมก็บ่เคยเห็นที่เดียวเนี่ย
ก็เรียนเชิญได้นะครับ
นี่เป็นดอกแนวนี้
นี่เหรอ
ทั้ง 12 หมู่บ้านนะครับสำหรับพี่น้องทาง
โอ้ยนี่ต้องเห็นแค่แล้ว
ครับขอบคุณครับเออดื่มน้ำกันเนาะ
ที่ฮอดตัง
พี่น้องพอกันคลิปไหมเด้อพี่น้องเด้อ
ครับขอบคุณนะครับท่านคุณ
จันจะไปอยู่ไสบ่มันไปนอนบ่
บ้านอะไรบ้านโนนสูง
พี่นะครับผู้ใหญ่สุบินเติมใจนะครับ เอาน้ำมาให้ดื่มมันนะ
คุณนะแม่เด้อ
ขอบคุณนะครับเอาเติมเติมเราได้ดีนะครับสำหรับพี่น้องนะครับที่เดินทางมาเที่ยวชมงานลำดวนแดงนะครับของปีของ
ได้สิไปร้องเพลงกับบ้านจิกนครอยู่นี่
แม่แม่แม่เด้อแม่
ท่านนะครับฝากพี่น้องเล่านะครับ
ใจใจเย็นเด้อรอแป๊บหนึ่ง
พาบาพาโชคนะครับมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
รอไปพึ่งจะพึ่งลองนะครับเด้ออย่าพึ่งลอง
รางวัลใหญ่ ๆ นะครับยังมีมากมายนะครับที่อยากให้ครับพี่น้องเล่านะครับ
อ่านยูทูบก่อน ครับผมอ่าแล้วนี่หมู่บ้านนะครับ บ้าน
นี่ครับ
ครับสวัสดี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 ครับ วันนี้มีอะไรบ้างครับวันนี้
บ้านอีหลำนะครับ อันนี้บ้านจิกนคร
เฮ้ย ครับ
บ้านโนนยางนะครับ บ้านโคกกลางน้อย อันนี้เป็นแค่นนะครับ อันนี้ก็สิเป็นอีหยังเนี่ยมันนี่เป็นพวกปฏิบัติการปลาสมนะ
ปลาส้มปลาทูเค็ม
เข้ม
อ่าบัตรแข็งของเราก็พิเศษนะคะ
ปลาแห้ง อ
นะคะจำหน่ายอยู่ที่แค่ 12
ื ม
มีพัดด้วย
นาฬิกาตรงของวันนี้นะคะหนึ่ง
โอ้
แล้วก็มีอันนี้น้ำด้วยค่ะรองเท้าที่แกะเองด้วย
หนึ่งร้อยบาทค่ะจำหน่ายเพียงแค่ 12
โห
ค่ะ
นาฬิกาของวันนี้นะคะ
ของดี บ้านจิมีมีมี
หลังจากนั้น
มีไม้กวาดน้ำด้วยค่ะ
บัตรจำหน่ายก่อนหน้านั้นก็
อืม
120 บาทค่ะไปได้เลย
ไม้กวาด
นะคะ บัตรแข็ง100 บาท
โอ
หลวงพี่ประเทศอาจารย์มาขายจ้ะ
้ อ๋อ ทางสำนักสงฆ์เพิ่นเฮ็ดนะครับ
ครับ ครับแม่แล้วนี่
อ่า
มีบ้านอะไร
20 บาทค่ะ 20
อันมาจีหมูสองค่
อู้แต่ว่า
บ้านนี้หมู่สองมีอย่างน้อยนำ
ะ
ลาย
เสนอโอ้ยเกือบ
นี่ เกือบอิหยังรองเท้า
อะ
รองเท้า
รองเท้าทำไมไม่
เออ
เท้าแตะแกะสลัก เกือบคีบค่ะเกือบคีบ
ลูกสาวจะเอิ้นเกือบครับผมแม่ครับคีบมีปลา
หลายอย่างจ้ะ
มีปลาแต่แม่ มันไม่มีมารยาทแม่
อืม เป็นหยัง
มันไม่ไหวมันตายแล้วมันไม่ไหว
มัน มันตายแล้วมันสิไปไหวจั่งใด
ไหว
เออ
โอ้ยมันมีแหง
ขายค่ะ ไม่ได้ขายปลาเป็นจ้า ขายแต่ปลาตาย
อืม
โอ้ครับครับครับ
อันนี้ลงตำนำเขานำแม่นบ่ครับนี่
จ้าจ้าลงตามจ้า
ผู้ใดครับเป็นคนตำนี่
นี่จ้า
แม่บ้านค่ะแต่ละ
กรมแม่บ้าน
โอ้
บ้านแต่ละบ้านเขาก็
จ้ะกรมแม่บ้าน
ตำตำผู้เดียวบ่ครับหรือว่าสลับกันตำ
จัด
สารับกันต่ำจ้ะ
สลับกันตำนะครับกติกามันเป็นแนวไหนนะครับ
ก็
ตำออกมาแล้วมันจะสวยค่ะ เขามันสีงาม
อ๋อ ตำออกมาแล้วมาฝัดนำให้
จ้า
จ้า
ให้เพิ่นเบิ่งนำแม่นบ่ครับ
ว่าฟาด
แม่ค่ะ
มาเฮ็ดจนว่าหุงกินได้
เขามันสิต้องเม็ดงามนำเขาสิบ่หัก
โอ้
ตำตำให้มันงามเลยจ้ะ
อืม นะครับผม
เวลาออกมามันก็สิได้งามได้
ครับ
เพิ่นก็ชิงกันนั่นล่ะแล้ววันที่หนึ่งที่สองที่สามนั่นล่ะเอาชมช่วยกับพ่อแล้วล่ะ
ครับ
มันมีแต่ไม่ยิ่งต่ำเลยจ้ะ
อา
เออปกติบ้านนี้ปกติผู้ชายต่ำนะ
ครับผม
จ้า
เดี๋ยวจักจักหน่อยนะครับจักหน่อยเดี๋ยวสิไปแจมกับแม่อยู่ครับ
อะไรของคะ
สิไปแจมร้องเพลงกับแม่อยู่จักสองสามเพลง
โอ้มาเลยค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะลองสนุกสนานเอากันจ้า
ใจประสงค์